ถ้าอ่านแบบนี้ พี่จะไม่เชื่อสิ่งที่โจบอกนะ ถ้าทำเสียงแบบนี้ทำยังไงให้พี่เชื่อ
อย่าหยุดเรียนรู้ เพราะเวลาไม่เคยหยุดเดิน
ดี แต่เพราะเนี่ย ไม่เอาตรงนี้ เอาใหม่
อย่าหยุดเรียนรู้ เพราะเวลาไม่เคยหยุดเดิน
ดี เห็นไหมก็ทำได้นี่นา เอาลมออก เสียหมดเลย เสียบุคลิกหมดเลย ประโยคที่สอง
จงสร้างวินัย ก่อนไล่ล่าความฝัน
ดีมาก เอากระชับแบบนี้เลย ป่ะ
รู้จักตัวเองให้มากพอ ก่อนเร่งหาความสำเร็จ
ไปเลย
อดทนในวันนี้ เพื่อเปิดทางสู่อิสรภาพในวันหน้า
ปรับลมหายใจนิดนึง ประโยคนี้ทำไมเสียงมันหายหาย เกิดอะไรขึ้น เพื่อเปิดทางสู่อิสรภาพในวันหน้า คือไม่ต้องเน้นลม เน้นแกนเสียงพออ่ะ เพื่อเปิดทางสู่อิสรภาพในวันหน้า เราโฟกัสตรงนี้ โฟกัสตรงนี้ไว้ก่อน
อดทนในวันนี้ อดทนในวันนี้ เพื่อเปิดทางสู่อิสรภาพในวันหน้า
อย่าให้สะดุด เอาใหม่ ธรรมชาติ ธรรมชาติ หนึ่ง สอง สาม
อดทนในวันนี้ เพื่อเปิดทางสู่อิสรภาพในวันหน้า
คมๆขึ้นอย่างนี้แหละ กระชับกระชับนะคะ
เวลาคือสินทรัพย์ที่ใช้แล้วหมดไป จงใช้อย่างมีเป้าหมาย
เวลาโจมาเน้นลมอ่ะ มันฟังสะดุดเห็นไหม เอาใหม่ เวลา
เวลาคือสินทรัพย์ที่ใช้แล้วหมดไป จงใช้อย่างมีเป้าหมาย ความเก่งสร้างพลังได้ เมื่อส่งต่อถึงผู้อื่นได้
แก้คำว่าพลัง พลัง พลัง ให้มันสวยๆ
พลัง พลัง ความเก่งสร้างพลังได้ เมื่อส่งถึงผู้อื่นได้
เยี่ยม
ชีวิตที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่อยู่ไปวันๆ
ดีมาก จับเสียงสั้นยาวของหนูอยู่ สั้นยาวมันกระชับไป เสียงสั้นยาวไม่ชัด มันจะฟังเอื้อยยืดยาด เราสามารถควบคุมเสียงสั้นยาวได้ดี จังหวะมันก็เลยดี rhythm กับ pacing อันนี้ดี อันดีดีกว่ารอบแรกๆที่เราเรียน day one เวลากระชับระวังเสียงจะกระแทกหรือดุ ระวังด้วย บางทีเราตึ๊ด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 เราจะเผลอกระแทกเสียงนะคะ